สวัสดีครับทุกคนผมฟุกจากช่อง FIREFLUK นะครับ แล้ววันนี้ผมอยู่กับพี่โกโก้นะครับ
นี่
อ่าก็จะมาสอนวันนี้พอดีมีคนขอเข้ามาให้ผมสอนเทคนิค EMOM นะครับ every minute on the minute นะ ก็คือเป็นเทคนิคที่ ผมใช้เพิ่มจำนวนการดึงข้อ แล้วก็เพิ่ม endurance อะไรเงี้ยนะต่างๆนะครับ เป็นเทคนิคที่ผมได้มาจาก คุณวาดิมโอเลนิก แต่ว่าจริงๆอะเทคนิคเนี้ยเขาเล่นกันทั่วไปอยู่แล้ว แต่ที่ผมรู้จักเนี่ยก็เพราะเขาเลยนะครับ นั่นแหละ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันเป็นเทคนิคหนึ่งนะที่ ผมใช้เพิ่มจำนวนการดึงข้อนะครับ จริงๆเนี่ยมันมีเทคนิคอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ อันนี้เป็นหนึ่งในเทคนิคแล้วกันที่ ใช้เวลาน้อยนะครับ แล้วก็มีความเข้มข้นพอสมควรเลยนะครับ เพิ่ม endurance ได้ดี และที่สำคัญคือ เพิ่มไซส์ของเราได้ด้วยนะครับ เวลาเล่นเนี่ย ใช้เวลาแค่ สิบ นาทีเท่านั้น แต่จริงๆเนี่ย EMOM เนี่ยมันแล้วแต่ว่าเราจะใช้กี่นาทีก็ได้นะครับ แล้วแต่เวลาที่เพื่อนสะดวกเลย ถ้ายิ่งนานเนี่ยมันก็ยิ่งหนักใช่ไหมพอยิ่งนานเนี่ยเราก็ต้องลดความเข้มข้นลงให้มันกระจายตัวแต่ละเซตให้ได้ แต่ละแต่ละนาทีเนี่ยให้ให้มันเหมาะสมนะครับ แต่ว่า วันนี้เนี่ยผมจะมาใช้เวลาในการซ้อมเนี่ย สิบ นาทีนะครับ โดยเป็นการ ดันพื้นสักสิบห้าทีนะพี่นะ
เออสิบห้าดีไป
เออสิบห้าที เทคนิคการเล่นเราจะเริ่มจับเวลาใช่ไหมพอเริ่มจับเวลาเนี่ยให้เรา ลงไปดันพื้นนะครับสิบห้าทีตามที่เราตั้งไว้นะครับ พอดันเสร็จแล้วเนี่ยช่วงเวลาที่เหลือก่อนจะถึงนาทีถัดไปเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราพักนะครับ แล้วก็พอถึงนาทีถัดไปนาทีที่สองเนี่ย เราก็จะเริ่มดันต่อเลยอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบสิบนาทีนะครับ ประมาณนี้ไม่ยากนะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูเลยว่ามันเล่นยังไง
เราว่าสมมุติถ้าเรา วิดพื้นสิบห้าที
เออ
ใช้เวลาสิบห้าวิ
อ่ะ
อีกสี่สิบห้าวิเราพักใช่ไหม
ใช่ก็คือเวลาพักของเรา
อ๋อโอเค ห้า สี่
หนึ่งไป โอเค ได้ สี่สิบห้าวินาทีพอดีเวลาที่เราเหลือ
อ่า
อันนี้ก็จะคือเวลาพักของเรานะครับ แล้วก็ รอให้มันชนนาทีถัดไป
โอ้โห ถ้าEMOMใช้ สิบนาทีนะแต่ถ้าแบบ ปาเวลาไปสามสิบวิอ่ะ
เออ โอ้โหเยี่ยพักน้อยนะ
แล้วอีกสามแล้วอีกสามสิบวิพักอ่ะ โคตรเดือด
ใช่ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ ถ้ายิ่งทำเสร็จเร็วเนี่ย ก็ยิ่งได้พักเร็ว
ใช่ มาทำเสร็จช้าเวลาพักเพื่อนก็น้อย
เออ คือคนเพื่อนโกงไม่ได้นะ อันนี้โกงไม่ได้
ทำให้เร็วที่สุดก็ได้ครับหรือว่าจะรักษาเพจตัวเองก็ได้
อืม อืม
มา สามสอง
หนึ่ง
หนึ่ง
โอ้ โอ้ จริงๆ ถ้าใครรู้สึกว่าดันแบบว่า รู้สึกเบาไปอ่ะก็เพิ่มจำนวนก็ได้นะครับ คืออันนี้เนี่ยผมแค่
สาธิตเฉย
สาธิตเฉยๆ ให้เห็น concept คร่าวๆว่าโอเคมันทำประมาณนี้นะครับ ต้องบอกว่าตอนที่ใช้กับท่าดึงข้อเนี่ย แม่งโคตรแบบ โคตรหนักนะดึงข้อเนี่ย
ๆโคตรกายหยาบ
<laughs>
โคตรไม่มีแรงอ่ะถ้าเอาไปใช้กับดึงข้อ
ใช่
หรือแม้แต่เพื่อนๆเอาไปใช้กับท่าที่แบบ
หนักมาก
barbell squat อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
เออ
บอกเลยน้ำหนักที่เล่นเนี่ยอาจจะ
leg lunge อะไรอย่างเงี้ย squat ธรรมดาอย่างเงี้ยก็ได้ leg lunge ก็ได้วิ่งก็ได้ที่จริง
เหมือนกัน เออ จริงๆมันก็ใช้ได้หมด ไปสี่สามสองหนึ่ง โอเค โอ้
จริงไม่จำเป็นแค่ท่าวิดพื้นอย่างเดียวเนาะที่เพื่อนๆต้องทำอ่ะเพื่อนๆอาจจะมีเซตแบบ ธรรมดาก็ได้แบบเพื่อนๆอยากเล่น EMOM สักสิบนาทีอย่างเงี้ย
เออ
แต่แบบหาท่าสักสามท่า
ได้
แล้วลองเล่นดูอะไรอย่างเงี้ย
วันนั้นก็ยิ่งเข้มข้นไปอีกเลย อืม
dip สิบห้าวิดพื้นสิบห้า
<laughs> เออ
squat สิบห้าอย่างเงี้ยแล้วทำทำทุกท่าภายในสิบห้าวิ
อืม
แล้วอีกสิบห้าสี่สิบห้าวิเพื่อนๆก็พักอะไรอย่างเงี้ย จับเวลาดูว่าในยี่สิบนาทีเพื่อนๆมีความยังไง endurance
อืม
ความทนทานมากน้อยแค่ไหน
ใช่ใช่
เดี๋ยวร่างกายเพื่อนจะบอกเอง
สามสองหนึ่งไป ถ้าเล่นแบบว่าที่พี่โก้บอกเมื่อกี้ เอาสามท่ามาต่อกันอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
มันน่าจะ burn แบบ ไขมันเยอะมากอะมันน่าจะเป็นเหมือน HIIT เลยนะ
ใช่คล้ายๆ HIIT เลยที่ หรือว่าทาบาตะเนาะที่ตามตามเน็ตที่เพื่อนๆได้เห็นกันทั่วไป
เออเออ
มันจะคล้ายๆเลย
แต่เทคนิคเนี่ยที่ผมเอามาใช้เนี่ย จุดประสงค์หลักเลยอะคือเรื่องของ endurance อย่างเดียวเลย แล้วก็วันไหนที่แบบมีเวลาน้อยอะ เอามาฝึก แต่ผมว่าจริงๆแล้วอะ อันเนี้ยมันเหมือนเป็นเทคนิคเสริมมากกว่า เราแบบวันหนึ่งเรา จริงๆ ถ้าเราอยากจะพัฒนาจริงๆอ่ะเล่นแค่นี้อาจจะยังไม่พออาจจะต้องไปเล่นอย่างอื่นด้วย
ท่าอื่นด้วยใช่
เออ
มา สาม สอง หนึ่ง
โอ้ย โอ้ย เฮ้ย แต่เวลาเดิมเลยเนี่ย
ใช่
เราดันเวลาแบบ stable มากเลยตอนนี้เวลาเราจะ
รักษาเพจ
เออ
รักษาแบบความเร็วเอาไว้แบบไม่เกินสิบห้าวิแล้วอีกสี่สิบห้าวิได้พักเพื่อ มาคุยกับเพื่อนๆเหนื่อยกว่าเดิมอีกเหี้ย
เออ เออ อันนี้ถือว่าเวลาพักเยอะนะ ตอนผมเล่นหนึ่งข้ออ่ะ โอ้โห แม่งแบบเหี้ยเดี๋ยวชน เดี๋ยวชน
ไม่ได้พูดกับใครอ่ะตอนเล่นหนึ่งข้อ หรือแม้แต่
เหนื่อยเลย
squat bodyweight squat อ่ะ
โห
หรือว่า goblet squat อ่ะถ้าเพื่อนๆเอามาเล่นดูกับเซตนี้นะ
เชี่ยเลย
ไม่ใช่แค่ความทนทานกล้ามเนื้อที่เพื่อนได้ไง แต่หัวใจการ cardio อะไรเงี้ยมันก็ได้ด้วย
อ่ะ สอง หนึ่งไป โอ้ย โอ้ ยังชิวยังชิว
ถ้าเพื่อนๆอยากได้ยากลงไปอีกนะ มันไม่ใช่แค่วิดพื้นอย่างเงี้ย แต่เพื่อนๆต้องลองแข่งขันกับตัวเองดูว่า ถ้าเพื่อนวิดพื้นแล้วอกแตะพื้นแล้วดันขึ้นมาศอกตึงสุดอะ
อืม
นับมาหนึ่งทีนะแต่นี้อกเรายังไม่แตะพื้น
อืม
เราเล่นกันแบบชิวๆไงแต่ในแต่ถ้าในการแข่งอะ
เออ
บางครั้งอะอกเพื่อนต้องแตะพื้นแล้ววิดขึ้นมาแขนต้องตึงถึงจะนับหนึ่ง
ล็อกศอกเลย
ใช่อันนั้นอะเวลามันจะไม่ได้ตามที่ เรากำหนด ไอ้เหี้ยแล้วแบบโคตรหนักอะ
อันนั้นจะหนักกว่าเยอะเลย
คืออกต้องแตะพื้นก่อนแล้วมึงต้องยกมือขึ้นมาด้วยนะเพื่อให้เขารู้ว่า
เออ โอ้
ว่าอกมึงแตะพื้นจริง
เชี่ย หนัก โอ้ย
เหลืออีกสามนาทีสี่สิบห้าวิ
โอเค
ขอพักสี่สิบห้าวินะ
มันมัน
ฟูไหม
โอ้โหฟูอยู่ฟูอยู่ ยังไม่มีใคร
นี่แค่สิบห้าทีนะเพื่อนๆต้องปรับความเข้มข้นอะจำนวนเรปอะ
เออ ใช่
เออ
จริง
สักนิดสักหน่อยอะ
ๆโหถ้าไม่ไม่อยากคิดเลยว่าถ้าเล่นกับขาเนี่ย
แต่กับขาแม่ง
น่าจะ
โคตรเผาผลาญอะ
น่าจะพังน่าจะพัง
ขาน่าจะดองสามสี่วันอะ
เฮ้ยแต่ว่าเวลาเรารีบเล่นเนี่ยอย่าลืมว่าเรื่องฟอร์มเนี่ยมันก็ต้องแบบถูกด้วยนะเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
สังเกตว่าฟอร์มที่เราดันก็ยังดีอยู่
ไม่ใช่แบบ ทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยต้องรักษาฟอร์มตัวเองด้วย
ใช่โอเค เออ
สองนาที เหลืออีกสองนาทีครึ่ง
เออ ใครอยาก advance เหรอเฮ้ยดันพื้นกระจอกว่ะเอา weight vest มาใส่ก็ได้นะ
ไม่ถึงสิบห้า
เพิ่มความเข้มข้นด้วยการใส่น้ำหนักถ่วงเข้าไปก็ได้มันก็จะได้อะไรเยอะมากกว่านี้
คือ
อืม
ไม่จำเป็นต้องเล่นท่าเดียวหรอก
ใช่
หลายท่ารวมกัน เอออก แล้วไปขา แล้วก็ไป air bike อย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็ไปสกีอะไรอย่างเงี้ย
โห
เออลองลองดู
น่าจะ ใช้พลังงาน
wall ball อย่างเงี้ย wall ball
โอ้ยเหี้ย
หนึ่งนาทีสี่สิบห้าวิ
เสร็จ เสร็จท้ายแล้วเนี่ย ใช่ปะ
เยี่ยเหนื่อย
เริ่มละเริ่มละ
ถ้าปรับเป็นยี่สิบหน่อยไม่น่าจะถึงตอนเนี้ย
ใช่
น่าจะนอนก่อน
แต่โดยปกติแล้วมันจะมาหนักช่วงท้ายๆอยู่แล้วนะพี่เพราะแบบนะแรกๆเราก็ชิลอยู่ พอช่วงเวลาท้ายๆหนัก
หลังๆ เหลืออีกสิบห้าวิ เดี๋ยวฟุกก็ไปเขียนตารางไว้ว่าเออประมาณไหนควรเล่นอะไร
ได้ได้
ลองดูเออเขาแบบ อยากได้ส่วนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จัดไปเดี๋ยวอธิบาย ไปเสร็จ โอเค
จบละ
เออ จบแล้วใช่ป่ะพี่ ดูความปั๊ม
ปั๊มจัดอะ
ใช้เวลานิดเดียวเพื่อน
แล้วไหลแบบแตก
ๆได้ทั้ง endurance แล้วก็ เรื่องของไม่ใช่เห็นป่าว
ปั๊มอกไหลแตก
เออความทนทานนะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะคือมันสร้างกล้ามเนื้อได้เหมือนกัน
หัวใจ cardio เนาะ
ใช่เหมือนการ cardio ด้วยเหมือนการทำ HIIT อย่างที่พี่โกว่าด้วย นะครับแล้วก็ถ้าใครที่แบบ ไม่ได้มีเป้าหมายที่อย่างผมเนี่ยอันนี้ผมแค่สาธิตให้เห็นหลักการเฉยๆว่าโอเค ถ้าจะทำ EMOM เนี่ยมันทำยังไงบ้างนะครับแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไป apply กับท่าอื่นได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นดึงข้อหรือว่า squat whatever แล้วแต่เป้าหมายเพื่อนๆเลยนะครับ อย่างที่พี่โก้ว่าก็ได้ก็คือ เอาไปเล่นหลายๆท่าก็ได้เหมือนกัน นะประมาณนี้ง่ายๆเข้าใจคร่าวๆ